อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็เจอผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ช้อนปลานะครับ มาทำคลิปดูปลากัดกัน ตอนกลางคืนนะครับ ในธรรมชาติว่าเขาจะอยู่ยังไงนะครับ หลายคนอาจไม่รู้นะครับ วันนี้เราจะมาพามาชมกันนะครับ ปลากัดในธรรมชาติตอนกลางคืนนะครับ ว่าเขาจะเป็นอยู่ยังไงนะครับ นี่ก็ปลาเยอะมากครับ นี่ก็ไม่ได้มาจับนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ ตัวที่สองนี่เป็นตัวผู้นะครับ จะเป็นลูกผู้นะครับ นี่สามสี่ห้าตรงนี้เยอะมากครับ นี่ดูครับ ตรงนี้ก็สามตัวนะครับ แถวนี้น่าจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวพามาส่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะเจอเด็ดๆแจ่มๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลอง มีตัวเมียนะครับ นุ่งก็ใช่นะครับ เมียเยอะมากครับมาดูใต้ใบไม้นะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เปิดซ่อนอยู่นี่จะเป็น ตัวผู้ สีน้ำเงินเลยนะครับ ตัวนี้เขายังไม่เข้าสีนะครับ นี่ครับ ซ่อนตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินดูสักนิดก็ได้นะครับ ก็จะเริ่มนี่นะครับไปแบบนิ่มๆนะครับเนี่ยอย่าทำให้ปลาตกใจนะครับโอ้ย แสงสะท้อนเข้าตานะครับตรงนี้ก็ซ่อนตัวอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ เคลียร์ให้ดูครับ นี่ครับซ่อนอยู่ครับ น่ารักมากครับ เดี๋ยวเรามาดูในแก้วกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอ้มีนะครับ นี่ครับตัวผู้นะครับน่าจะแก้มแท่นด้วยนะครับ นี่ครับ ดูไม่ชัดนะครับแต่ดูมันจะแก้มแท่นนะครับ ไข่เพียบนะครับ เนี่ยเม็ดไข่ครับ นี่ปิดไว้เหมือนเดิมครับ ลองหาดูนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ใช่นะครับปลาเยอะมากครับ นี่ดูว่าตอนกลางคืนครับจะอยู่อย่างนี้เลยครับ กลางวันสงสัยจะซ่อนตัวนะครับกลางวันเขาจะไม่ออกมาอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆครับ ค่อยๆ โอ้โหเยอะมากครับแต่เขาซ่อนตัวไปแล้วครับ อันนี้ก็ อีกตัวนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ นี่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 ใต้วอร์ดครับเห็นตะเกียบไหมครับ นี่ครับ นี่มีวอร์ดครับเป็นตะเกียบ วันนี้ก็ให้ดูใต้น้ำไม่ได้นะครับดำน้ำก็คือจบเลยนะครับโทรศัพท์ผม <laughs> โอ้ตัวนู้นวงสวยนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปแบบ นิ่งๆหน่อยครับ เรียบร้อยครับไปหมดนะครับตกใจ อ๋อนี่ครับ ตัวนี้ก็ถือวงสวยนะครับเมื่อกี้ไปซะแล้ว โอ้ ตัวใต้วอร์ดไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ายังอยู่อีกไหมนะครับ ไปแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้ไปอีกแล้วนะครับไม่ทันนะครับ พอลงในน้ำเขาตกใจ ในแก้วนี้น่าจะเจอตัวนะครับ นี่ครับ ตัวผู้นะครับสีเขียว ไปแล้วนะครับ เดินส่องไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาตัวสวยๆให้ดูนะครับ โอ้ นี่ครับ ดูนี่ครับสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับไปนิดนึงกว่า ไม่รู้จะตกใจไปก่อนหรือเปล่าครับไปซะแล้วนะครับไม่ทัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับเนี่ยดูหางครับ เห็นไหมแดงๆเป็นวงเลยนะครับ นี่ก็มีวอร์ดอีกแล้วนะครับ วอร์ดหนึ่ง แต่ตัวนี้ยังมีอีกตัวครับ นี่ดูครับ อันนี้เมียนะครับ นู่นก็เมีย นี่ตัวผู้นะครับ โผล่หางอยู่ อันนี้ เคโลโลนะครับ เขียดวิ่งเข้ามือก่อนนะครับ โอ้ นี่นะมามารวมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสองตัว เห็นไหมครับ นี่ครับตัวผู้ นี่เริ่มขึ้นมาแล้วครับ จับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในมือนะครับ อุ้ย ถือว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่ดูเกล็ดครับ โอ้ วงหางหยดน้ำ สวยเลยนะครับนี่อะ ไปต่อดีกว่า จะเดิน ให้นิ่มที่สุดนะครับ อืมไม่ทันนะครับ ตรงนี้มุดไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวเมียตัวผู้ไม่รู้ตัวผู้นะครับ ผู้สีเขียว อือหือนี่เพียบเลยนะครับ นี่เมียตัวเมีย ตัวเมียนะครับ โอ้ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้กันครับ นี่ครับ ดำมืดมาเลยนะครับ อายา ผมไปเจอไม้งามแล้วครับ แล้วก็เจอไอเทมพอดีนะครับได้ตะกร้ามาแล้วไปไหนแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้ผมดูหางสวยมาก หายนะครับ ลูกหายไปไหนนะครับเห็นมันวงหางแดงมากเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่ทันนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกตัวครับ นี่ครับนี่ก็ผู้สีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อน มาเลยครับ นี่ครับดูครับโอ้ย ถือว่าใช้ได้เลยครับแต่ไม่เอาครับไปต่อดีกว่า ดูไกลๆก็อีกตัวนะครับ นั่นครับ นี่ครับซ่อนตัวอยู่นะครับเนี่ยโผล่หางอยู่นะครับ ตัวนี้วงหางใช้ได้เลยเหมือนที่ลูกค้าถามหาอยู่นะครับสองตัวนะครับตรงนี้ นี่ หางนะครับ นี่ตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สอง เรียบร้อยนะครับไปหมดเลย เจอแต่เมียนะครับ ไม่เป็นไร นี่ตั้งใจแค่มาส่องดูเฉยๆนะครับไม่ได้คิดจะเอา เท่าป่านนี้ลงตะกร้าน่าจะได้เยอะอยู่ครับ นี่ครับนอนกันสบายใจเลยครับ นี่ปากกัดตอนกลางคืนมันอยู่อย่างนี้นี่เองนะครับ อู้ ตัวนี้ครับแจ่มแน่นอนครับ อู้ รอตะกร้าผมนะ อือหือหายนะครับตัวนี้ สวยมากครับ เมื่อกี้หายอีกแล้วไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นแวบๆไงเมื่อกี้ ดูใต้ใบไม้ครับจะมีตัวเปล่านี่ครับ เห็นหัวไหมครับ นี่ก็สีน้ำเงินอีกแล้วครับ เมื่อกี้มันเจอหางแดงๆสองสามตัวนะครับ ไม่ได้เลย นี่ครับซ่อนอยู่ เสร็จนะครับเสร็จเรา ตัวนี้เป็น ปลาหนุ่มนะครับสีน้ำเงินวงหางไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อกี้เจอสองสามตัวครับสวยๆทั้งนั้นครับเอาไม่ได้นะครับ ปล่อยเหมือนเดิมครับ พยายามเดินให้เงียบที่สุดครับ ตัวนี้เมียไม่รู้เมียหรือผู้ครับ วงหางแดงมากลูกผู้นะครับ ตัวนี้ฟอร์มรวม นี่ครับดูหางแดงๆครับ นี่ครับ หางแดงใช้ได้นะครับเป็นวงด้วยครับ แต่อายุยังน้อยนะครับ ไปดีกว่า โอ้เจอของดีแล้วครับ นี่ครับดูครับนอนนะ โผล่หางอยู่ครับนี่เห็นตะเกียบไหมครับ ตรงนั้นตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ก็อีกตัวครับ นี่เมียทั้งนั้นเลยนะครับ สองตัว ไปนะครับโยนตะกร้าทิ้งแล้วครับเดี๋ยวมันเดินดูเรื่อยๆ นี่ก็อีกตัวนะครับ นี่ครับประกับกลางคืนนะครับ เยอะมากครับมานอนเล่นกันอยู่ ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะครับแถวนี้ นี่ตัวผู้ครับ ตัวนี้สวยเลยครับสีเข้มมากครับ ไปแล้วนะครับ ปลาเยอะมากครับมันตกใจนะครับตอนผมเดิน หน้ามันกบครับไปแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับโซนนี้รกด้วยนะครับ งั้น วันนี้ผมก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ